สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิงโตที่เอ่อทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวไปพร้อมๆกันนะคะ สิงโตแอฟริกาใต้หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Panthera leo melanochaita แต่ที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้คือกลุ่มที่โด่งดังเป็นพิเศษเลยค่ะ สิงโตแห่งซาโว ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรีนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้สิงโตกลุ่มนี้มันไม่เหมือนใคร ทั้งรูปร่างหน้าตา พฤติกรรม แล้วก็เอ่อเรื่องราวที่ทำให้มันเป็นตำนานนะคะ
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะ สิงโตตัวผู้ที่แบบว่าอาจจะไม่มีแผงคอ หรือมีแค่สั้นๆ บางๆ
ใช่ครับ
ซึ่งมันต่างจากที่เราคิดกันเยอะเลยเนาะแถมบางทีตัวผู้ยังต้องมาช่วยตัวเมียล่าเหยื่ออีก
อืม ใช่ครับ สิงโตชนิดใหญ่เมลาโนไชทาเนี่ย จริงๆ ก็พบในแอฟริกาตะวันออกกับใต้หลายที่นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่ซาโวในเคนยาเนี่ย มีลักษณะเด่นชัดเรื่องนี้มาก
ที่อุทยานแห่งชาติซาโว แถวแถวแม่น้ำซาโวใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ แถวนั้นเลย เรื่องแผงคอเนี่ยเอ่อมันก็ยังไม่มีข้อสรุปเป๊ะๆนะครับ แต่สมมุติฐานที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือ มันอาจจะเกี่ยวกับการปรับตัว
ปรับตัวยังไงคะ
คือแถวนั้นมันร้อนแล้วก็แห้งแล้ง มีพุ่มไม้มีหนามเยอะ การมีแผงคอหนาๆ ใหญ่ ๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นภาระ
อ๋อ แบบว่าร้อนแล้วก็เกะกะเวลาวิ่งไล่เหยื่อในพงหนามอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันอาจจะไปเกี่ยวติด หรือทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีพอ
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แล้วเรื่องที่ตัวผู้มาช่วยล่าล่ะคะ มันเกี่ยวกันไหม
มีส่วนเกี่ยวข้องกันได้ครับ คือในสภาพแวดล้อมที่อาจจะเอ่อหากินยากหน่อย หรือว่าเหยื่อมันตัวใหญ่สู้เก่ง การที่ตัวผู้ซึ่งโดยทั่วไปแข็งแรงกว่า มาช่วยล่าด้วยเนี่ย มันก็เพิ่มโอกาสสำเร็จของฝูง
อืม อืม
ซึ่งพฤติกรรมนี้จริงๆ ก็เจอในสิงโตเมลาโนชาที่อื่นได้บ้าง แต่ที่ซาโวอาจจะเห็นชัดเป็นพิเศษ เพราะสภาพแวดล้อมมันอาจจะกดดันกว่าที่อื่นนิดหน่อยครับ
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงจุดที่เอ่อน่าสนใจจริง ๆ ที่ทำให้สิงโตซาโวเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาแล้ว แต่เป็นประวัติศาสตร์สุดระทึกกับมนุษย์
ครับ เรื่องสิงโตนักกินคนแห่งซาโว
ใช่ค่ะ ย้อนไปปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ตอนนั้นจักรวรรดิอังกฤษกำลังสร้างทางรถไฟ ข้ามแม่น้ำซาโวในเคนยา
ครับ
เป็นโครงการใหญ่เลยเชื่อมเคนยากับอูกันดา
ใช่ครับ
แล้วก็มีคนงานก่อสร้างเยอะมาก ทำงานกันอยู่แถวนั้น แต่แล้วเอ่อมันก็เกิดเรื่องน่ากลัวขึ้น สิงโตคู่หนึ่งเริ่มออกมาล่าคนงาน
ตรงนี้แหละครับที่มันแบบว่าผิดปกติมากๆสำหรับพฤติกรรมสิงโต
ยังไงคะ ปกติสิงโตไม่ล่าคนเหรอคะ
คือปกติแล้วสิงโตจะพยายามเลี่ยงคนมากกว่าครับ ถ้าจะโจมตีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่แก่มาก เจ็บป่วย ล่าเหยื่อตามธรรมชาติไม่ได้แล้ว หรือว่ามีสถานการณ์ที่มันจนตรอกจริงๆ
อ๋อ
แต่คู่นี้ที่ซาโวเนี่ยเอ่อมันต่างออกไปเลยครับ คือล่าอย่างเปิดเผย ไม่กลัวคนเลย ล่าคนงานออกจากเต็นท์ไปกินซ้ำ
ทั้งกลางวันกลางคืนเลยเหรอคะ
ๆ ครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย มันสร้างความหวาดกลัวไปทั่ว จนคนงานเรียกมันว่า สิงโตปีศาจบ้าง ภูตผีบ้าง อะไรแบบนี้
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ แล้วสถานการณ์ตอนนั้นเป็นไงต่อคะ
มันเลวร้ายถึงขั้นที่ว่า การก่อสร้างต้องหยุดไปเลยครับ คนงานไม่กล้าทำงาน
ค่ะ
จนกระทั่งนายทหารที่คุมงาน ชื่อพันตรีจอห์นเฮนรี่แพตเตอร์สันเนี่ย ต้องตัดสินใจลงมือล่าสิงโตคู่นี้เอง
เปลี่ยนบทบาทจากวิศวกรคุมงานมาเป็นนายพรานจำเป็นเลย
ใช่ครับ แล้วการล่าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันใช้เวลานานหลายเดือนเลย สิงโตมันก็ฉลาด ดุร้ายแล้วก็ดูเหมือนไม่กลัวอะไรเลยจริง ๆ นะ
น่าคิดนะคะว่าอะไรทำให้มันกล้าขนาดนั้น หรือว่าดุร้ายขนาดนั้น
ก็มีทฤษฎีนะครับ บางก็ว่าอาจจะมีตัวหนึ่งบาดเจ็บ อาจจะเจ็บที่ฟันทำให้ล่าเหยื่อปกติ เช่น ควายป่าหรือม้าลายลำบาก ก็เลยหันมาล่ามนุษย์ที่ง่ายกว่า หรืออาจจะเป็นช่วงที่เหยื่อตามธรรมชาติมันขาดแคลนพอดี
อืม แล้วสุดท้ายแพตเตอร์สันล่าสำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ แต่ก็ทุลักทุเลน่าดู เขาจัดการตัวแรกได้วันที่ เก้า ธันวาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด
ค่ะ
แล้วอีกประมาณ สาม สัปดาห์ต่อมา ก็จัดการตัวที่ สอง ได้
โล่งอกแทนคนงานเลยค่ะ แล้วสิงโตพวกนี้มันตัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากครับ แพตเตอร์สันบันทึกไว้ว่ายาวเกือบเกือบสามเมตรเลยนะ วัดจากจมูกถึงปลายหาง
โห
แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ตอนที่ตามไปเจอถ้ำที่พวกมันอยู่เนี่ย พบซากมนุษย์เยอะมาก ทั้งกระดูก เสื้อผ้า เครื่องประดับ เกลื่อนไปหมดเลยครับ
เอ่อ แล้วมีตัวเลขไหมคะว่าคนงานเสียชีวิตไปทั้งหมดเท่าไหร่
ตัวเลขที่ประมาณการกันไว้นี่เอ่อน่าตกใจมากครับ เชื่อกันว่าน่าจะอยู่ราวๆ ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบ คน
หา ร้อยสี่สิบคนจากสิงโตแค่สองตัว
ใช่ครับ ภายในเวลาแค่ประมาณ เก้า เดือนเท่านั้นเอง ถือเป็นเคสสิงโตกินคนที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย
โห ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ตัวเลขมันน่ากลัวจริงๆ เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นตำนานไปเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ ตัวแพตเตอร์สันเองเนี่ยเขาก็เขียนหนังสือจากประสบการณ์จริง ชื่อ The Man Eaters of Tsavo ตีพิมพ์ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
อ๋อ หนังสือเล่มนั้นดังมากเลยใช่ไหมคะ
ดังมากครับ กลายเป็นหนังสือขายดี แล้วเรื่องราวก็ถูกเอาไปสร้างเป็นหนังฮอลลีวูดด้วย
เรื่อง The Ghost and the Darkness ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับเรื่องนั้นแหละ ยิ่งทำให้คนรู้จักเรื่องสิงโตซาโวไปทั่วโลกเลย
แล้วปัจจุบันนี้สิงโตสองตัวนั้นไปไหนแล้วคะ
ซากของมันถูกสตัฟไว้นะครับ แล้วก็จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติฟิลด์ในชิคาโกสหรัฐอเมริกา
อ๋อ ไปดูตัวจริงได้เลย
ครับผม แล้วการศึกษาซากในยุคหลังๆ เนี่ยเขาก็เจอนะครับว่ากระโหลกของตัวหนึ่งมีร่องรอยปัญหาเรื่องฟันจริง ๆ ซึ่งมันก็อาจจะสนับสนุนทฤษฎีที่ว่า เออ มันอาจจะล่าเหยื่อตามปกติลำบาก ก็เลยหันมาล่าคนแทน
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วสิงโตแอฟริกาใต้ โดยเฉพาะที่ซาโวเนี่ย ก็มีทั้งความน่าสนใจทางชีววิทยา คือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
ครับผม
แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เอ่อทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวมากๆกับมนุษย์เรา
ครับผม มันเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเลยนะ เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับสัตว์ป่าในสภาวะที่มันสุดขั้วจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ปัจจัยอะไรกันแน่ ที่มันผลักดันให้นักล่าอย่างสิงโต เปลี่ยนพฤติกรรมจากปกติ มาโจมตีมนุษย์ได้อย่างต่อเนื่อง รุนแรงขนาดนั้น
อืม
มันเป็นแค่เรื่องของความอดอยาก ความเจ็บป่วย สภาพแวดล้อมที่กดดัน หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น เกี่ยวกับวิธีที่มนุษย์เราเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับโลกของสัตว์ป่า ซึ่งเราอาจจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เพื่อที่จะหาทางอยู่ร่วมกันให้ได้ในอนาคต
ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รับชมคลิปของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชม